สงเคราะห์ธรรม สมเด็จพระสัพพัญญูผู้ธรรมสามีพระองค์ใด ทรงสงเคราะห์ธรรมทั้งปวงที่ประมวลมาด้วยพระธาตุกถา เพื่อเป็นดวงตาแก่สาวก ข้าพระองค์ขอนอบน้อมนมัสการสมเด็จพระสัพพัญญูพุทธเจ้า ผู้ธรรมสามีพระองค์นั้น ธาตุแปลว่าสิ่งมีอยู่ ดำรงสภาพอยู่ สงเคราะห์ด้วยบทสิบสี่บท แบ่งเป็นนิเทศและอุเทศ ในมาตุกาสิบสี่บท แสดงธรรมที่สงเคราะห์ได้ ธรรมที่สงเคราะห์ไม่ได้ ดังนี้เป็นต้น อัพพันตรมาติกา แสดงการแยกธรรม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มีขันธ์ห้าเป็นต้น ในมุขมาติกาแจกเป็นการสงเคราะห์สาม การไม่สงเคราะห์สาม นี้พวกหนึ่ง การประกอบสี่ การไม่ประกอบสี่ นี้พวกหนึ่ง ดังนี้เป็นต้น ลักขณมาติกาแสดงการแจกธรรมออกเป็นสภาคและวิภาค พาหิระมาติกาแสดงธรรมที่เหลือจากการสงเคราะห์ในมาติกาอื่นแล้ว ธรรมสิบสี่บทนั้นมีดังนี้ ธรรมสงเคราะห์ได้ ธรรมสงเคราะห์ไม่ได้ ธรรมสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยธรรมที่สงเคราะห์ได้ ธรรมที่สงเคราะห์ได้ด้วยธรรมที่สงเคราะห์ไม่ได้ ธรรมที่สงเคราะห์ได้ด้วยธรรมที่สงเคราะห์ได้ ธรรมที่สงเคราะห์ไม่ได้ด้วยธรรมที่สงเคราะห์ไม่ได้ การประกอบได้ การประกอบไม่ได้ ธรรมที่ประกอบไม่ได้ด้วยธรรมที่ประกอบได้ ธรรมที่ประกอบได้ด้วยธรรมที่ประกอบไม่ได้ ธรรมที่ประกอบได้ด้วยธรรมที่ประกอบได้ ธรรมที่ประกอบไม่ได้ด้วยธรรมที่ประกอบไม่ได้ ธรรมที่ประกอบได้ ธรรมที่ประกอบไม่ได้ด้วยธรรมที่สงเคราะห์ได้ ธรรมที่สงเคราะห์ได้ด้วยธรรมที่สงเคราะห์ไม่ได้ ด้วยธรรมที่ประกอบได้ ธรรมที่ประกอบได้ ธรรมที่ประกอบไม่ได้ด้วยธรรมที่สงเคราะห์ไม่ได้ ธรรมที่สงเคราะห์ได้ ธรรมที่สงเคราะห์ไม่ได้ด้วยธรรมที่ประกอบไม่ได้ รูปขันธ์สงเคราะห์ไว้ด้วยขันธ์หนึ่ง อายตนะสิบเอ็ด ธาตุสิบเอ็ด ไม่สงเคราะห์ด้วยขันธ์สี่ อายตนะหนึ่ง ธาตุเจ็ด เวทนาขันธ์สงเคราะห์ด้วยขันธ์หนึ่ง อายตนะหนึ่ง ธาตุหนึ่ง ไม่สงเคราะห์ด้วยขันธ์สี่ อายตนะสิบเอ็ด ธาตุสิบเจ็ด วิญญาณขันธ์สงเคราะห์ด้วยขันธ์หนึ่ง อายตนะหนึ่ง ธาตุเจ็ด ไม่สงเคราะห์ด้วยขันธ์สี่ อายตนะสิบเอ็ด ธาตุสิบเอ็ด รูปขันธ์กับวิญญาณขันธ์สงเคราะห์ด้วยขันธ์สอง อายตนะหนึ่ง ธาตุสิบแปด ขันธ์ห้าสงเคราะห์ด้วยขันธ์ห้า อายตนะสิบสอง ธาตุสิบแปด ดังนี้เป็นต้น สมเด็จพระทศพลผู้ศาสดาทรงสงเคราะห์ธรรมที่ประมวลมา ประหนึ่งว่านายแพทย์ผู้จะปรุงยา หยิบยาจากกองยาอันวิเคราะห์แล้ว กระทำการปรุงให้เป็นโอสถฉะนั้น บุคคลผู้ประสงค์ความแตกฉานแห่งปัญญาถึงความฉลาดในจตุปฏิสัมภิทาญาณ พึงเจริญอาหาเรปฏิกูลสัญญา เจริญจตุธาตุวัฏฐานดังนี้ บุคคลผู้แรกเจริญพระกรรมฐาน พึงพิจารณาทุกโทษภัยแห่งอาหารทั้งสี่ประการคือ กะพริงการาหาร อันว่าคำข้าวที่กลืนกิน ย่อมนำมาซึ่งรูปกลาปด้วยอำนาจอาหารปัจจัย ก่อเกิดขันธ์อันเป็นมาร เป็นตัวทุกข์ ตัวภัย ตัวเสนียดจันไร ตัวอุบาทมีประการเป็นอันมาก ผัสสาหารย่อมนำมาซึ่งเวทนาสาม สุขเวทนา ทุกขเวทนา อทุกขมสุขเวทนา แท้จริงแล้วก็ผัสสะเจตสิกอันมีลักษณะถูกต้องอารมณ์ เป็นพิษ เป็นภัย กระทำบุคคลให้ดิ้นรนอยู่ในกามราคะ ดุจดังบุคคลกระเสือกกระสนอยู่ในวงวนแห่งห้วงน้ำใหญ่ ยากจะถอนตนให้พ้นจากสงสารได้ มโนสัญญเจตนาหาร อันประกอบด้วย อกุศลจิตสิบสองดวง โลกิยกุศลจิตสิบเจ็ดดวง เป็นปัจจัยนำปฏิสนธิวิญญาณสมสารสู่อุปติภพ ด้วยอำนาจแห่งอภิสังขาร ถึงความกำเริบขึ้นดังเมล็ดพืชล้วนแตกหน่อเกิดต้นลำ คือชาติชรามรณะ วนไปมาหาความสงบไม่ได้ วิญญาณอาหาร คือปฏิสนธิวิญญาณ สำแดงอำนาจพลังกิริยาธรรม นำมาซึ่งความเกิดใหม่กลายเป็นรูปขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ วิญญาณขันธ์ ก่อเกิดเป็นอุปาทานขันธ์ห้าแดนแห่งมาร ทำการยึดหน่วงบุคคลไว้ในสงสารเป็นช้านาน สุดกำหนดได้ กพริงการหาร ย่อมปฏิกูลโดยอาการสืบคือ ปฏิกูลด้วยกิริยาที่เดินไป ปฏิกูลด้วยวิธีแสวงหา ปฏิกูลด้วยกิริยาบริโภค ปฏิกูลด้วยที่อยู่แห่งอาหาร ปฏิกูลด้วยอาการที่สั่งสม ปฏิกูลในเมื่อย่อยออกแล้ว ปฏิกูลโดยผล ปฏิกูลโดยการไหลออก ปฏิกูลด้วยกิริยาที่แปดเปื้อน การเดินไปหาอาหารต้องเหยียบน้ำ ลุยน้ำ เหยียบอุจจาระปัสสาวะ ต้องต้องหลบหลีกภัยช้างม้าวัวควาย รถเรือคนร้าย บางทีก็เป็นภัยด้วยคนมีเวรกัน บางทีเป็นอันตรายด้วยสัตว์ร้าย สัตว์ปีก สัตว์เลื้อยคลาน เพราะเพื่ออาหารบางครั้งก็ต้องแย่งชิง หลอกลวงกระทำอุบายมีประการต่างๆ ยามกินเข้าไปก็เปื้อนเปรอะทั้งปากและมือ เมื่อคำข้าวเข้าปากลิ้นก็ทำหน้าที่ตวัดปัดอาหารให้คลุกเคล้ากับน้ำลาย ฟันล่างฟันบนทำหน้าที่ดังโม่แป้ง อาหารที่ว่ามีราคาแพงปรุงพิเศษนั้น ก็ถึงเสียซึ่งวรรณะและราคา คายออกมาให้ใครเขาก็ไม่เอา เมื่ออาหารล่วงลำคอลงไป ก็กองอยู่ในประเทศที่อากูลด้วยน้ำดี น้ำเหลือง น้ำเลือด และเสมหะ ดุจดังประเทศที่เป็นน้ำคลำน้ำโคลนฉะนั้น แดนอาสยะที่ไหลออกแห่งปฏิกูลนี้ เป็นแดนแห่งความมืดและความเหม็น เป็นป่าช้าแห่งหมู่หนอนทั้งปวง บุคคลมีอายุสิบแปดปี แดนอาสยะก็ดังหนึ่งเวจกุฎีที่สะสมอุจจาระอยู่สิบปี อายุยี่สิบปีก็เหมือนเวจกุฎียี่สิบปีฉะนั้น อาหารที่ยังไม่ได้ย่อยก็ถูกหนอนรุมกิน แย่งกันอยู่พลวัน อาหารที่กินเข้าไปย่อมเป็นอันตรายด้วยหนอนแย่งกินเสียส่วนหนึ่ง ถูกไฟธาตุเผาไหม้เป็นของเสียขับออกมาเป็นขี้มูกขี้ตา เหงื่อสิว นี้ส่วนหนึ่ง กลายเป็นน้ำปัสสาวะส่วนหนึ่ง เป็นอุจจาระส่วนหนึ่ง เป็นโอชะซึมซาบก่อให้เกิดขันธมารส่วนหนึ่ง ผลของอาหารคือมารร้ายทำให้มีการตายการเกิด มีการเจ็บมีอุบาทอันตรายหลายประการ กิริยาไหลออกมาจากร่างกายคือขี้มูกขี้ตาขี้เหงื่อขี้หูขี้ฟัน ปัสสาวะอุจจาระ เหล่านี้ย่อมมีแต่คนรังเกียจ เหม็นก็เหม็น สกปรกก็สกปรก ถ้าเปรอะเปื้อนที่ใดก็ต้องชะล้างเป็นการใหญ่ดูไม่ได้ ถ้าขี้นั้นเปื้อนมือ อาหารนี้ล้วนประกอบไปด้วยปฏิกูล เป็นตัวปฏิกูลแล้ว ยังทำให้สิ่งอื่นปฏิกูลด้วย บุคคลผู้ระลึกถึงความเป็นปฏิกูลแห่งอาหารเนืองๆอยู่ดังนี้ ก็จะได้อุปจารสมาธิ จิตไม่ได้กำหนัดยินดีด้วยรสตัณหา สามารถเจริญอนิจจานุปัสสนา ทุกขานุปัสสนา อนัตตานุปัสสนา สำเร็จโดยง่าย อานิสงส์แห่งอาหาเรปฏิกูลสัญญาก็มีด้วยประการฉะนี้ ก่อนเจริญพระจตุธาตุกรรมฐานนั้น พึงสำคัญพระพุทธพจน์ในมหาปัฏฐานสูตรว่า ผู้ฆ่าโคเชือดเฉือนเนื้อโคออกเป็นชิ้น แบ่งเป็นกองนั่งขายในทางสี่แพร่ง อันว่าผู้ฆ่าโคนั้นเดิมทีย่อมสำคัญว่า เราเลี้ยงโค เรานำโคไปฆ่า เราผูกมัดโคไว้ในที่ฆ่า เราฆ่าโคแล้ว ตราบใดที่ยังไม่ได้เชือดเถือแล่เนื้อโคออกเป็นกองกอง ก็ยังสำคัญว่าเป็นโคอยู่ตราบนั้น เมื่อนั่งขายเนื้อแล้วจึงสำคัญว่าเราขายเนื้อ เมื่อผู้ซื้อนำเนื้อโคไป จิตจะได้สำคัญว่าเราขายโค เขานำเอาโคไปก็หาไม่ ความนี้เปรียบบุคคลผู้ยังไม่ได้พิจารณาธาตุ ย่อมสำคัญธาตุสี่ว่าเป็นตน เมื่อใดน้อมใจลงสู่พระกรรมฐาน มีจิตมั่นสำคัญว่ากายนี้เป็นที่ประชุมแห่งธาตุสี่ ก็มีอุปมาดังนายโคคาตที่สำคัญว่าเราขายเนื้อ ผู้ซื้อนำเนื้อไปฉะนั้น กายนี้ประกอบด้วยอาการยี่สิบ มีเกศาเป็นอาทิ จนถึงกรีสัง เพิ่มมัทลุงคังเข้าไป เป็นครบยี่สิบจัดเป็นธาตุดิน มีลักษณะกระด้าง มีอาการอันหยาบ โลกสมมุติว่าเป็นตนของตน อาการสิบสองในกายนี้คือปิดตังเป็นอาทิ ตราบถึงมุตตัง จัดเป็นธาตุน้ำ มีลักษณะเหนียว เอิบอาบ ซาบซึม มีอาการไหลหลั่ง โลกสมมุติว่าเป็นตน เป็นของตน อาการสี่ในกายนี้คือ สันตปักคี ชิระนักคี ปริไทหักคี ปรินามัคคี เป็นธาตุไฟภายใน มีลักษณะร้อน มีอาการให้กระวนกระวายกระหายหิว โลกสมมุติว่าเป็นตนของตน อาการหกในกายคือ อุทธังคมาวาตะ อโทคมาวาตะ โกฏฐาสยาวาตะ กุจฉิสยาวาตะ อังคมังคานุสารีวาตะ อัสสาสะปัสสาสะวาตะ เป็นธาตุลมภายใน มีลักษณะค้ำชูอวัยวะน้อยใหญ่ มีอาการเคลื่อนไหวพัดไปมา โลกสมมุติว่าเป็นตน เป็นของตน รวมกันเข้าด้วยกันเป็นธาตุสี่ มีอาการสี่สิบสองในกายนี้ ธาตุสี่มีอาการจำเพาะแปลกๆกันดังกล่าวมา ดังนั้นจึงเห็นว่า แม้การเคลื่อนไหวอิริยาบถสี่ ก็คือความเป็นธาตุสี่ดำเนินไป ธาตุสี่ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล ธาตุสี่รวมกันอยู่โดยความเป็นกลาปรูป ย่อมถึงความแตกออกเป็นผุยผงในที่สุด ธาตุสี่มีกิจเฉพาะอย่างต่างกัน ธาตุสี่มีความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา และเกิดมาจากมหาภูตเหมือนกัน ธาตุสี่มีความเหมือนและความต่าง ธาตุดินธาตุน้ำ เป็นหมู่เดียวกัน คือเป็นสภาพกัน เพราะเป็นธาตุหนักเหมือนกัน ธาตุไฟกับธาตุลม เป็นวิภาค คือแยกจากกัน กับธาตุดินธาตุน้ำ ธาตุสี่มีอันให้สำเร็จคือความวิเศษ คือเป็นจักขุนทรีย์ โสตินทรีย์ ฆานินทรีย์ ชิวหินทรีย์ ทั้งเป็นหทัยแห่งวิญญาณ ความวิเศษแม้อื่นใดในกายนี้ก็สำเร็จขึ้นด้วยธาตุสี่สิ้นทั้งนั้น ธาตุสี่ที่เป็นกรรมสมุฏฐานเหมือนกันนี้หมวดหนึ่ง เป็นจิตสมุฏฐานนี้หมวดหนึ่ง เป็นอุตุสมุฏฐานนี้หมวดหนึ่ง เป็นอาหารสมุฏฐานนี้หมวดหนึ่ง ธาตุสี่ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเกิดขึ้น อุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือกัน แม้แอบอิงพึ่งพิงเป็นอาหารปัจจัยอยู่ ก็หารู้ตัวไม่ว่าเป็นปัจจัยแก่กัน นี้เรียกอสมันนาหาร กุศลเป็นชนกปัจจัย อัตถิปัจจัย อวิคตะปัจจัย แต่ธาตุสี่ในสมุฏฐานทั้งสามโดยปัจจัย อวิคตะปัจจัย เมื่อพิจารณาอยู่เนืองๆดังนี้ จิตจะหยั่งลงสู่สุญญตารมณ์ ปรมัตถธรรมจะปรากฏจะบรรลุพระนิพพานโดยไม่ยากไม่ลำบากและโดยเร็ว อานิสงส์ของจตุธาตุวัฏฐานก็มีด้วยประการฉะนี้ ชะปัญญัตติโย ขันธปัญญัตติ อายตนะปัญญัตติ ธาตุปัญญัตติ สัจจปัญญัตติ อินทริยปัญญัตติ ปุคคลปัญญัตติ กิตุตาวตา ปุคคลานัง ปุคคลปัญญัตติ สมยวิมุตโต อสมยวิมุตโต กุปปธัมโม อกุปปธัมโม ปริหานธัมโม อปริหานธัมโม เจตนาภัพโพ อนุรักขณาภัพโพ ปถุชโน โคตรภู พยูปรโต อภยูปรโต ภัพพาคมโน อภัพพาคมโน นิยโต อนิยโต ปฏิปันนโก ภเลฏฐิโต อะระหะอรหัตตายปฏิปันโน